อย่าขายออนไลน์เด็ดขาดถ้าคุณเป็นคนแบบนี้นะคะ คนประเภทหนึ่งนะคะ ที่จะขายออนไลน์แล้วไม่สำเร็จด้วยนะ แล้วเผลอๆคุณอาจจะถูกหลอกถูกขายฝันได้นะคะ นั่นก็คือคนที่อยากรวยเร็วจนเกินเหตุค่ะ วันนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยเปิดบิลมาเปิดบิลแล้วไหนล่ะไหนล่ะกำไรอยากขายได้เลยบอกเลยนะคะ ความจริงไม่มีเปิดบิลนะคะ มันคือการเปิดบิลเพื่อเพื่อทดลองใช้สินค้า เพื่อกินสินค้าเรียนรู้ลงมือทำเรียนรู้แล้วลงมือทำเรียนรู้แล้วลงมือทำพัฒนาตัวเองมีวินัยตลอดเวลานะคะ หลายๆคนที่เขาขายปังๆเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเปิดบิลมาแล้วรวยจ้า เปิดบิลมาแล้วขายได้เลยจ้าไม่มีหรอกค่ะนะคะทุกคนล้วนแต่ผ่านจุดการเรียนรู้ลงมือทำนะคะ แล้วก็มีวินัยมากๆ ในการที่จะขายออนไลน์และคว้าเงินล้านนะคะ บอกไว้เลยนะสำหรับใครนะคะ ที่อยากเปิดบิลปุ๊บแล้วขายได้กำไรเลยจ้านะคะ บอกเลยว่าอย่าเลยค่ะ อย่าทำดีกว่า เพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณผิดหวังนะคะ แล้วก็สิ่งที่มันทำให้ใครหลาย ๆ คนนะคะ เรียกว่าลงทุนแล้วนะคะ ผิดหวังกับการทำออนไลน์เพราะว่าเนี่ยแหละนะอยากเป็นคนรวยเร็วเร็วเกินกว่าเหตุอะทุกคนนะคะ ไม่สร้างเหตุที่ดีจะเกิดผลที่ดีได้ยังไง เปิดบิลทดลองใช้สินค้าสะสมความรู้เรียนรู้ลงมือทำมีวินัยอย่างต่อเนื่องสำเร็จแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ